เทคนิควิธีในการดูแลทุเรียนเล็กในฤดูหนาวในภาคอีสาน เพื่อไม่ให้ใบร่วงทำได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับ สวัสดีครับ ผมกฤษณะพลวงศรีวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆสำหรับผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่ และก็ผู้ปลูกทุเรียนไว้ทานเองนะครับ ยังไงก็ขอฝากช่องทุเรียนปลดหนี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดกับข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ครับ การปลูกทุเรียนในหน้าหนาวนะครับ เป็นอะไรที่เราต้องพิถีพิถันเนาะเราต้องพิถีพิถันมากๆครับ เอ้ยโก้ไปเลยไปเลยลูกไปเลย ไปเลยไปนะชอบมาเขี่ยนะครับจัดโก้ไอโลตัสนะฮะคือเราจะต้องทำร่มให้เขานะครับทำร่มให้เขานะฮะทุเรียนเล็กคือสิ่งที่สำคัญก็คือเอ่อน้ำค้างที่จะมาเกาะเอ่อใบเขาแล้วก็อุณหภูมินะครับนะครับ ก็ต้องควบคุมให้ได้ โดยเฉพาะโดยบริเวณที่รากนะครับ ต้องคุมคุมไว้ให้ดีนะครับ อย่าให้ผันผวนนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือนี่แหละครับไม้สี่หลักสี่ขา <laughs> ที่ที่จะจะต้องทำให้เขาก็คือร่มนะครับผมปลูกไว้อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ จะเข้าสู่หน้าหนาววันนี้ก็อากาศเริ่มเย็นละ แต่ว่าก็สองสามวันที่แล้วก็มีฝนตกอยู่นะครับ มีฝนตกอยู่ ก็เลย ก็เลยแบบ คือยังไงมันก็ต้องหนาวอ่ะเนาะเมืองไทยมันต้องมีหน้าหนาวนะยกเว้นภาคใต้แค่นั้นแหละครับนะครับ ก็ทุกภาคก็จะมีหน้าหนาวอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับเออแต่ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหนาวเยอะหรือเปล่าเนี่ยมันปีนี้ฝนดีเหลือเกินเนาะก็มีเอ่อน้ำท่วมอะไรภาคอื่นเยอะๆแต่ว่าปีนี้น้ำบ้านผมไม่ท่วมนะปกติเขาก็จะมาท่วมนะครับ มาท่วมไร่นาอะไรของเขาบ้างนะครับ เป็นปกติแต่ไม่ท่วมเยอะนะครับ คือส่วนของที่เป็นทุเรียนเล็กเนี่ย เราจำเป็นอย่างยิ่งเนาะที่เราจะต้องเอ่อทำร่ม เพราะว่าในเรื่องของแสงนะครับ เรื่องของแสงในการที่แดดแรงกล้านะ แดดจัดในช่วงเอ่อตั้งแต่สิบเอ่อสิบสองนาฬิกาลงไปนะครับ จะเป็นแดดช่วงบ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงเช้า ซึ่งมันมีบางทีมันก็เกิดปรากฏการณ์ sunburn นะฮะ คือน้ำค้างติดนะซึ่งมันหนาวมากนะครับ ช่วงจังหวัดเนี่ยผมอยู่ขอนแก่นเนี่ย ก็ติดติดกับจังหวัดเลยนะครับอำเภอภูผาม่านเนี่ยนะอยู่จังหวัดเลยก็มี เอฟ ซี ก็ถามเนาะจากคลิป short ผมเลยว่า เอ๊ะทุเรียนผมเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ปรากฏว่าผมก็เลยตอบว่าอยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ความจริงคือผมต้องเดินทางจาก นะครับจากกรุงเทพเนาะ ผมก็รับราชการอยู่ที่ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดหนึ่งเนาะ <laughs> คงไม่เป็นไรมาก คือเภสัชมหิดลเนาะ ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่นั่นนะครับ ก็ ทีนี้มีครอบครัวนะครอบครัวก็อยู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องกลับ ทุกอาทิตย์ เพราะว่าครอบครัวเนี่ยจะต้องมีระยะห่างแล้วก็เวลาให้เขานะครับถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยครอบครัวเล้าฉานเนาะอันนั้นจะไปไกลมาก <laughs> คือเอาเป็นว่าผมกลับทุกอาทิตย์เพื่อจะมาดูแลทุเรียนเนาะดูแลทุเรียนแล้วก็ดูแลครอบครัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คิดว่าคงเข้าใจนะครับ ก็ได้มาดูแลทุเรียนแล้วก็ปลูกทุเรียนว่าหลังเกษียณของเราเนี่ยเราจะได้มา เอ่อทำเกษตรพอเพียงหรือเกษตร อะไร ที่ทำให้เลี้ยงชีวิตจนกว่าจะชีวิตจะหาไม่อะไรเงี้ยนะฮะ หรืออาจจะเป็นต้นลงต้นโพต้นไทรแก่ลูกๆหลานๆอะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยคิดว่าเออทุเรียนนี่แหละเป็นราคาที่ดีเนาะ เราก็เลยมีแนวคิดที่มาปลูกนะครับ เออเอาเป็นว่า นะ ก็ทุเรียนเล็กก็ต้องดูแลให้เขา สำคัญนะครับดูแลให้เขาอย่างดีโดยโดยเฉพาะทางดินนะครับ ทุเรียนเล็กเนี่ยทางดินนี่สำคัญ ที่สุดนะครับก็คือว่า จะต้องดูแลไม่ให้ มดหรือแมลงที่เข้าไปกัดกินรากซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับซึ่งมันมีแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเรื่องนี้ดูอยู่เหมือนกันนะครับ มันมีอยู่แล้วมันต้อง ต้องคุมโคนเสร็จไอ้หลังจากก่อนที่จะคุมโคนเราต้องใช้ฟูรดานนะครับหว่านเข้าไปเลยนะครับหว่านเข้าไปเลยแล้วก็ฟูรดานรองพื้นด้วยนะครับ คือแมลงแล้วมดเนี่ยมันมันมาจริงๆนะ มันมีความชื้นแล้วก็ปลวกอะไรเงี้ยนะ เออแต่ว่าบางท่านก็แนะนำเนาะใน ใน Facebook เอ่อใน YouTube เนี่ย ท่านก็บอกว่าให้กับเอ่อ อมิดาโกจีอย่างเงี้ยผมก็อยากจะลองใช้อยู่เหมือนกันเนาะก็ขอบคุณท่านมากที่อุตส่าห์บอกเคล็ดลับให้นะ ไม่รู้ทุเรียนช่องไหน <laughs> เออแต่ผมก็ดูรวมๆไปอ่ะแต่ผมก็จำไม่ได้รู้สึกจะเป็นนัดนัดอะไรนัดนัดฟาร์มอะไรสักอย่างนึงนะครับลองไปติดตามดูนะครับท่านก็ อุตส่าห์บอกเคล็ดลับอะไรต่างๆเยอะแยะลองฟังดีๆนะครับก็จะได้มีความรู้นะครับ ก็ส่งเสริมกันไปเนาะท่านก็เป็นมือใหม่หรือว่า ไม่รู้มือเก่าหรือเปล่านะแต่ว่าท่านมีความรู้เยอะมากนะ ต้องขอชื่นชมนะครับ นะคนเป็นมือใหม่มืออะไรเนี่ยผมจะไม่ ผมอยากจะส่งเสริมให้ลง YouTube ลงอะไรมีอะไรที่มันมีผิดแผกอะไรต่างๆหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรต่างๆก็จะได้มาแชร์ กันได้อะไรได้บางคนก็แนะนำผม ว่าให้ขุดทิ้งขุดอะไรเงี้ยก็เป็นพระคุณนะครับเพราะว่า อย่างต้นทุเรียนต้นนี้ก็จะมีอะไรนะต้นนู้นนะฮะต้นนู้นที่มีผ้าอยู่นะ เออแต่ก็นอนอยู่นะลูกอย่าไปขุดของพ่อนะครับ ก็ ไอตัวผ้านั้นนะผมก็ได้ขุดออกไปเลยนะมันคงไม่มีความสำคัญอะไร นะครับกว่าจะโตเปลืองปุ๋ยเปลืองอะไรก็รู้สึกว่าเราจะได้ประสบการณ์เยอะแล้วนะ <laughs> ก็เลย อีก็เลยแบบ นะครับ ก็เลยเอาขุดทิ้งไปเลยนะก็เหลือปลูกต้นใหม่ไปเลยนะครับนะฮะมันก็จะเป็นยกโคกอย่างนั้นนะครับเป็นโคกสูงขึ้นมา ซึ่งอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็เราก็ได้วางบนบริเวณเข่งแล้ว จัดโก้ลูกจะไปขุดนะไปไป นะฮะ สุนัขเขาแบบชอบ นะเอาอีกละไปเลยไปเลย ชอบเคลียร์นะครับไปเลยไปไปลูกไป ไป มานี่มานี่นี่ นะครับก็อย่างต้นเนี้ยนะครับผมก็จะเอาออกนะ แต่ต้นยังไม่ต้องเอาออกเพราะอาจจะเป็นร่มให้กับในช่วงฤดูหนาวหน่อยแต่ก็ค่อยๆเอาออกเพราะว่าบริเวณรากบริเวณนี้เขาก็จะไม่มีนะไม่มี นะครับไม่มีไม่มีรากนะครับ ไม่มีรากที่เอ่อ รากรากไม่เดินอะพูดง่ายๆนะ ผมจะมีจะลากแก้วลงไปหรือเปล่านะ ผมปลูกต่ำเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะก็ก็ถือว่ายกโคกได้สูงแล้วก็ ก็ทำร่มให้เขาอะไรเงี้ยนะนั่นก็จะเป็นส่วนที่บังแดดช่วงเช้าๆช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงก็แรงแรงกันกันนะแดด ก็จะเกิดประกาศปรากฏการณ์ sunburn ได้นะครับ นะครับนะก็ต้นอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ใช้หญ้าคาคุมไว้เลยนะครับคุมไว้เลย ความชื้นนะครับ แล้วก็หน้าหนาวเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้า นะถ้ามันมันมันเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปตัดมันละครับ มันจะทำให้เกิดความชื้นสัมผัสในบริเวณไร่ของเราเนี่ยมันมันดีขึ้นนะครับมันดีมันไม่ไม่ผันผวนเกินไปถึงแม้มันจะมีบ้างก็ ก็ธรรมดานะครับหน้าหนาวต้อง ต้อนรับให้ดีเนาะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบอันตรายเนาะหน้าหนาวของภาคอีสานทุเรียนภาคอีสานเนี่ยน่าสงสารนะบางทีเราไม่รู้ไงบางทีใบร่วงอะไรเงี้ย นะก็ เออบางท่าน ที่เป็น อ่าที่แนะนำผมเขาก็บอกว่าใช้ ใช้ใบอะไรนะใช้สารเคลือบใบ ไม่ใช่สารเคลือบใบก็มีเนาะพวกออยพวกอะไรเนี่ยเขาก็แนะนำ แต่ผมก็ยังไม่ฉีด นะครับไม่ฉีด เนาะแล้วก็ แล้วก็ไอ้พวกที่ใบ อะไรนะ ไอสารจับใบอะเวลาเราฉีดนะต้องสารจับใบเงี้ยให้ให้ให้ใช้เยอะๆแล้วก็จะมีพวกยี่ห้อสองยี่ห้อที่ดังๆอะ อันนี้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม เอ่อ คือที่จริงมันก็บอกไม่ได้เนาะว่ายี่ห้ออะไรเอ่ยไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาอีกนะครับ คือ คือในในสมาชิกอ่ะเดี๋ยวผมจะลงสมาชิกแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะใครเข้ามาสมัครก็ยังสมัครไม่ได้หรอกมันไม่มีข้อมูลอะไรเนาะเดี๋ยวผมก็จะลงเป็นข้อมูลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้เสร็จการสอนแลบผมก่อนผมก็จะลงเป็นคลิป คลิปที่เป็นเฉพาะสมาชิกนะ สมาชิกที่บอกบอกหมดทุกอย่างเนาะ หมดหมดทุกอย่างซึ่งไม่กักนะไม่กักคือหมายว่าทั้งยี่ห้อปุ๋ยยี่ห้อเอ่อ อะไรพวก อะไรที่ผมใช้อะนะผมจะบอกหมดเลย <laughs> เนาะ อืมก็ นะก็ผมก็เจ็บค่าไม่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่เนาะต่อต่อเดือนต่ออะไรเงี้ยก็ก็ลองลองดูถ้าใครสนใจเยอะๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็ถ้า ถ้าดูการพูดผมหรือติดตามผม อะไรเงี้ยผมก็จะบางทีผมก็จะบอกมาเรื่อยๆแต่ว่าบางทีมันก็ อย่างว่าแหละเนาะ มันก็จะแทรกออกมานิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็ต้องดู <laughs> ซึ่งเราเราก็พูดอะไรไม่ได้เยอะเนาะ นะ อืมครับ เดี๋ยวไปดู ครับอย่างต้นนี้เนาะต้นนี้นะต้องดูทุเรียนเล็กไปแล้วก็ดูทุเรียนใหญ่ป่ะ ก็ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เอ่อ มันมันต่อเนื่องจากการทำรอบใบทางนู้นนะนะมันก็ ผมก็เลยแบบไม่รู้ทำไงผมก็เลยฉีด ฉีดตัวสาร อะไรนะยืด ยืดยอดยืด เอ่ออะไรนะ ยืดยอดยืดทำใบใหญ่ใบยาวอะนะให้ก็คือพวกสาหร่ายนะ ฉีดไปก็เลย ใบก็ใหญ่แล้วก็ยอดก็พุ่งขึ้นเนาะ เนาะก่อนพุ่งขึ้นเนี่ยเราก็ต้อง กระบวนการทำ ยอดเนี่ยก็ต้อง ต้องรู้นะว่าเราต้องทำยังไงก่อนกระตุ้นด้วยปุ๋ยปุ้ยอะไรก่อนแล้วค่อยค่อยใช้ฮอร์โมนดึงยอดออกมานะครับ นะครับก็ถือว่าออกมาเยอะนะครับออกมาเยอะมากนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันเสียวๆอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าหนาวเยอะมากเนี่ยมันก็จะไปเหมือนกันนะนะฮะ ใบไหม้นะ อาการก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ไอฮอร์โมนตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็ที่ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีผมใช้หลายตัว ที่ฮอร์โมนยืดยืดยอดยืดใบนะครับ ก็ ก็เลยมาติดอยู่ตัวนี้นะครับราคาเขาก็ค่อนข้างสูงกันหกร้อยนะครับต่อซอง นะ ไม่รู้ว่าเขาจะ เออ เอาเอาหน้าหนาวอยู่ไหมแต่ว่าใบใหญ่ใบยาวเยอะมากครับ ใบใหญ่ใบยาวเยอะมาก เยอะแล้วก็ประทับใจด้วยเนาะ ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันใหญ่ยาว นะครับจริงๆนะครับ นี่นะครับสวยสวยมากเลยครับ นะฮะ สวยสวยสวยจริงครับอันนี้มันแดดส่องเนาะ ที่จริงเขาก็แบบ เออมันช่วงเช้าเนาะ ที่จริงมันมันสวยมากครับใบใหญ่ยาวนะครับ นี่คือเราเก็บแมลงได้อะไรได้ด้วยนะนะไม่ธรรมดา ก็คือแบบว่า แมลงเขาเนี่ยแบบ เอาเอาเอาอยู่นะเอาอยู่คือป้องกันแมลงได้ ทำให้ แมลงไม่รบกวนอะไรเงี้ย เออแล้วก็ ไอตัวช่วงที่เราฉีดป้องกันนั่นแหละครับเราฉีด ฮอร์โมนสลายเข้าไปด้วย นะครับแค่นั้นเองนะครับ อืมแล้วก็ผมก็ผสมสูตรอะไรนะสูตรตัวหน้าด้วยนิดหน่อย นะปุ๋ยตัวนั้นนิดหน่อยที่มันบอกยี่ห้อไม่ได้มันต้องเป็น ผมจะบอกในสมาชิกเพราะมันไม่ใช่สาธารณะเนาะก็จะบอกได้ แล้วถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปเป็นสมาชิกกันแล้วกันเนาะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากหรอกนะก็จะได้บอกยี่ห้อกัน บางทีก็ติดต่อผมไม่ค่อยได้นะผมก็ยินดีมากนะที่ต่อติดต่อผมได้ <laughs> บางคนก็มาคุยกับผมผมก็คุยกันซะยาวเลย เนาะผมก็เป็นมือใหม่เนาะ ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่มือใหม่แล้วนะก็ห้าปีแล้วก็มีประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดอยากได้ประสบการณ์แล้วก็อยากได้ ความรู้ก็เชิญได้ครับ นอกจากเ เรื่องทุเรียนแล้วก็เรื่อง ทำธุรกิจหรือว่าเรื่องอะไรที่ปรัชญาในการ เรื่องความเป็นเศรษฐีทำยังไงชาวยิวถึงมีแต่มหาเศรษฐีเลยต่างๆเนาะ เขาทำกันยังไงอะไรยังไงเนาะ เออก็มีเคล็ดลับอะไรต่างๆผมก็จะถ่ายทอดความรู้ด้วยคือไม่ใช่เฉพาะทุเรียนด้วยนะท่านก็เข้าไปแล้วคุ้มอะครับเข้าไปแล้วคุ้ม เนาะอันนี้บอกกันฟังแต่แต่ผมนี่ยังไม่ได้ทำนะ เออยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำเป็น เอ่อ เอ่อ วิดีโอสำหรับสมาชิกเนาะ เออผมกำลังศึกษาอยู่นะว่าเขาทำกันยังไงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำอ่ะเพราะว่า YouTube เนี่ยเขาจะมีการปิดกั้นเนาะถ้าเกิดว่าเราครีเอเตอร์เขาไม่มีการอ่า อะไรนะเขาไม่มีการอัปเดตหรือมีการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันก็จะมีการปิดกั้นเนาะ อันนี้ก็ต้อง เห็นใจกันหน่อยเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากครับก็ถือว่าเป็นค่าขนมค่าน้ำค่าไฟผมก็แล้วกัน <laughs> เนาะนิดๆหน่อยๆนะครับก็คงจะไม่ไม่มากอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ ก็ค้นเอาเนาะค้นเอาแล้วก็ติดต่อผมไม่ได้ก็แล้วกันแต่จริงๆผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรมากหรอกนะครับ นะ บางทีผมก็เอา เอ่อ เบอร์ไลน์อะไรไว้นะ ทิ้งไว้ก็บางคนก็ add เข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าเบอร์โทรผมไม่รับนะครับเพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเยอะเนาะ โอเคนะถือว่าถ้าสนับสนุนการมีสปอนเซอร์อยากให้มีสปอนเอ่อสปอนเซอร์ผมหน่อยก็ <laughs> นะสมัครสมาชิกเข้ามาจะได้เป็นเพื่อนกัน ยาวๆนะครับ นะไอ้ที่ตายก็เยอะนะตายก็เยอะเหมือนกันนะ ครับสำหรับต้นนี้ก็ เป็นอะไรที่แบบ นะติด ปลูกติดกับเอ่อ อะไรเนี่ยกอไผ่ก็อะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมก็ เออเอาขี้หมูเนาะขี้หมูวางไว้อย่างเงี้ยนะครับขี้หมูวางไว้ ระหว่างต้นสองต้นเนี่ยตรงนี้นะก็ทำให้เขา เด้งขึ้นเหมือนกันนะครับเด้งขึ้นนะฮะ เด้งขึ้นก็คือยอด เวลาเราดีดด้วย ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์เนี่ย เอ่อที่ผสมเอ่อขี้หมูขี้ไก่อะไรเงี้ยนะดีดเข้าไป เอ่อมากๆนิดหน่อยครับหวานๆรอบๆนิดหน่อย ก็จะทำให้เกิดยอดเกิดอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับ นะระหว่างที่แตกยอดแล้วก็เอาแมลงให้อยู่แค่นั้นเองนะครับ นอกจากต้นนี้ก็ต้นนี้นะครับต้นนี้โอ้โหแบบ นะอลังการ งานสร้างนะครับ คือไนโตรเจนพอเนี่ยมันจะแตกยอดไปมันจะไม่เหลืองเนาะ <laughs> พอหรือเกินก็ไม่รู้ <laughs> นะ ห้อยเลยยอดห้อยนะครับยอดนี่คือยอดห้อยเลย นะครับนะทั้งฮอร์โมน ทางใบเนาะแล้วก็ทั้งปุ๋ยทางดินซึ่งอาจจะเยอะเพราะว่าตรงตรงนั้นนะตรงนั้นก็จะเป็น กระสอบปุ๋ยขี้หมูเนาะวางไว้นะครับตรงนู้นแล้วนะครับหญ้าท่วมหมดแล้วนะครับ นะเขาก็จะเขียวเลยนะฮะเขียวมากเอ่อเขียวมากแล้วก็แตกยอดขึ้นไปข้างบนนะครับข้างบนเนี่ยมันก็น่าจะสูงมากกว่านี้เพราะว่าโดนเอ่อ แมลงกัดโดนไอ้พวกกลุ่มของด้วงครับไอ้ตัวเหลืองๆอ่ะ ไอ้ไอ้เจ้าอะไรนะ ไอ้ตัว ไอ้ ไอ้ตัวเหลืองๆอ่ะที่มัน <laughs> ชอบกัดกิ่งอ่ะนะผมก็จำชื่อเขาไม่ได้แล้วลืม โอเคเนาะ โอเค ก็อยากจะพูดอะไรก็เยอะมากกว่านี้แต่ว่าปรากฏว่าเวลามันเยอะแล้วนะครับ ก็เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนไว้ครั้งหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับก็ เวลาเราลงทุนอะไรเราก็ต้อง ใช้เวลาใช้แรงใช้ความรู้จากประสบการณ์นะครับ แล้วก็เงินซึ่งเป็นเรื่องท้ายๆซึ่งไม่เกี่ยวไม่ไม่มีความจำเป็นมากเราต้องผ่านในเรื่องของลำดับขั้นตอนเวลาแรง ก่อนสองข้อนี้แล้วก็จะได้ความรู้จากประสบการณ์นะครับค่อย ค่อยพูดถึงในเรื่องเงินเนาะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมครับเอ่อ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดกับข้อมูลดีๆในคลิปถัดไปด้วยนะครับ